มาผมขอดูไซส์หน่อยนะครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้ไซส์นี้ก็เกือบเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับเนี่ยไข่เต็มท้องเลยครับ โอ้แล้วค่อนข้างใหญ่
ครับ
ก็คือจะมีจัดอบรมในวันที่ 18 สิงหา
18 สิงหาครับผม
ณที่ฟาร์มปลาสลิดราชบุรีนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะอบรมตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย4โมงนะครับโดยวิทยากรคือทุกอย่างจะจัดเป็นคอร์สมาตรฐานคอร์สเต็มคือผู้ที่เข้ามาศึกษาเนี่ยจะได้ความรู้ทั้งหมดเลยตั้งแต่การเลี้ยงบ่อปูนบ่อดินการตลาดการแปรรูปนะครับนี่แบบความรู้แบบเต็มหลักสูตรเลยครับ
ครับ
วันนี้เรามาติดตามผลครับพี่น้องว่าจากที่ให้ความรู้วิธีการเลี้ยงปลาสลิดในบ่อปูนตัวนั้นครับการเจริญเติบโตวิธีการขยายพันธุ์เป็นยังไงครับขยายพันธุ์ของลูกฟาร์มตัวนี้ได้ผลจริงไหมติดตามครับพี่น้องครับผม
สวัสดีครับพี่อุดรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เพื่อที่ทางพี่เขาก็ไปเรียนรู้ที่ฟาร์มมาเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับก็นำมาทดลองเลี้ยงตอนนี้ก็คือสามารถเปิดฟาร์มเองได้แล้วมีลูกพันธุ์มีพ่อแม่พันธุ์แล้วขยายต่อเก็บไว้เลี้ยงเองได้ครับตรงนี้ผมก็นำพ่อแม่พันธุ์นะครับมาจากทางฟาร์ม ปลาสลิดบ่อปูนของเราเพื่อมาเพาะขยายพันธุ์เลี้ยงต่อจนนี้จนประสบความสำเร็จแล้วครับก็นี่คือบ่อเพาะพันธุ์แบบรวมใช่ไหมครับ
ครับพี่
คือการดูแลการเพาะแบบบ่อรวมจะยากไหมครับ
ไม่ยากเลยพี่
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ขอให้มีอาหารพืชน้ำ องค์ประกอบ ในนี้
ก็คือแหล่งสำคัญคืออาหาร
อาหารครับผม
ที่เราสำหรับไว้รอลูกปลาได้เกิดถูกต้องไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือลูกปลาสลิดเป็นตัวเล็กนะครับคือเก็บการกินอาหารนี่คือพืชหญ้าขี้ตะไคร่หญ้าเน่า
ใช่ครับพี่ใช่ ใช่ครับ ครับ
คือสิ่งสำคัญใช่ไหมครับ
อันนี้ต้องเตรียมไว้ครับเดี๋ยวผมก็ต้องเตรียมไว้
อ๋อคือการเลี้ยงแบบบ่อรวมคือการดูแลการทำให้ลูกพันธุ์เหลือรอดเยอะนี่คือง่ายมาก
ง่ายมาก
ง่ายมากเลยนะครับนี่เพราะว่า
ครับผม
หนึ่งพื้นที่กว้างสองมีอาหารที่สมบูรณ์อยู่ในบ่อใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็คือปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไปเลยนะครับก็คือให้เขาดูแลลูกคือแม่ไม่กินลูกยืนยันใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่กินลูกครับ
ไม่กินลูกนะครับ หลายๆท่านถามมาว่าถ้าเพาะรวมแล้วปลาสลิดกินลูกไหมก็คือไม่กิน
ไม่กิน
ก็คือลูกอัตราการเลี้ยงบ่อรวมหรือบ่อใหญ่นี้อัตราที่รอดนี่สูงมาก
ครับผม
ปลาก็คือตอนนี้เข้าปีนี้ยังครับ
จะปีแล้วครับพี่
จะปีแล้วเนาะ
<laughs> จะปีแล้วครับ
เมื่อเราเลี้ยงได้เพาะลูกได้เนี่ยผมก็ถามนิดนึงนะครับ
ครับ
เรามีรายได้เข้ามาแล้วใช่ไหมครับมากหรือน้อยแค่ไหน
มีรายได้ตอนนี้คือเป็นการขายลูกพันธุ์
ขายลูกพันธุ์เป็นรายได้หลักใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อคือ
หลักๆคือหลักๆก็คือขายลูกพันธุ์
อ๋อขายลูกพันธุ์ตอนนี้คือเป็นที่ต้องการของตลาดสูง
ครับพี่ ครับผม
ผู้คนสนใจเริ่มเยอะมากขึ้นใช่ไหมครับ
ส่วนมากเริ่มมาหารายได้เสริมกับการเลี้ยงปลาก็มีคนมาดูอย่างเงี้ย
ขอมีคนเข้ามาดูเข้ามาศึกษาจากคนในพื้นที่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ขยายต่อไปจากเพื่อนๆที่รู้จักกัน
ใช่ ใช่ครับพี่
ว่าเห็นเราเลี้ยงได้เพราะลูกปลาสลิดได้จริง
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับขายลูกพันธุ์เนี่ย ต่อเดือนเนี่ยประมาณกี่เท่าไหร่ครับ
ส่วนมากก็หลักหมื่นครับ
หลักหมื่นเลยใช่ไหมครับก็คือเราก็สามารถทำงานประจำได้
ครับผม
เรามีเวลาว่างแล้วก็มา คัด
มาเลี้ยงได้
มาเลี้ยงได้ก็คือคัดลูกปลาจากพ่อแม่พันธุ์ขายได้โอ้มีรายได้ก็คือเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายเพาะลูกง่ายดูแลง่ายปัญหาเรื่องโรคไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วก็การตลาดดี
การตลาดนี่ต้องถือว่าดีเลย
ดีเลยนะครับอ๋อดีเลยอ๋อ
ค่อนข้างดีครับไม่ตกเลยฮะราคาไม่ตกครับผม
ไม่ตกเลยราคาไม่ตก
ครับ
เราก็มาเลี้ยงให้โตเป็นตามไซส์ขายตามไซส์ได้เลยแล้วก็จนมาถึงขายพ่อแม่พันธุ์ได้ด้วย
โตตามไซส์ใช่ครับ ครับผม
โอ้ หรือการเลี้ยงปลาสลิดเนี่ย มันยุ่งยากหรือว่ามันต้องมานั่งดูแลทั้งวันไหมครับ
<laughs> ถ้าเป็นบ่อพวกเพาะรวมอย่างเงี้ยไม่ยุ่งยากแค่ให้อาหารเช้าไปทำงานได้จะทำอะไรได้เย็นกลับมาก็ให้อาหารจบเลยครับ
อ๋อ แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ก็คือถ้าเป็นลักษณะแบบบ่อปูนที่กว้างมีอาหารพืชน้ำพร้อมก็คือการดูแลแทบไม่ต้องดูแลเลย
ครับ แทบไม่ต้องดูแลเลยแค่มาให้อาหารสองเวลาแค่นั้นเอง
อ๋อให้อาหารเช้าก็เย็นแค่นั้นใช่ไหมครับแล้วก็หาพืชน้ำมาใส่บ้างเวลาว่าง
แค่นั้นครับ ครับพี่
โอ้แล้วต้นทุนอาหารเปลืองไหมครับ
ไม่เปลืองครับเพราะว่าผมใช้1 เดือนนี่แค่กระสอบเดียวครับ
ฮะ
<laughs>
เลี้ยงปลาสลิด2 บ่อ
ครับผม
มากกว่า ตีว่าบ่อนู้น 2,000 บ่อนี้สัก 1,000 3,000 ตัวใช้อาหารแค่เดือนละ
ครับ ครับผม
1 กระสอบคือ20 โลเนี่ยนะครับ
ผมจะ fix cost ก็คือเน้นเป็นพืชน้ำอาหารธรรมชาติ
อาหารธรรมชาติอ๋อเพื่อลดทุนการอาหารโอ้เลี้ยง
ครับผม ครับ ลดต้นทุนไปในตัวครับผม
ใช่ครับเลี้ยงปลาสลิด 3-4 พันตัวใช้อาหารเพียงเดือนละ1 ลูกเท่านั้น
ครับผม
โอ้ก็คือลูกหนึ่งประมาณสัก
ก็700 กว่าบาทครับ
700 บาทโอ้ใช้ต้นทุนเลี้ยงปลาสลิดเกือบ 4,000 ตัวใช้อาหารต้นทุนแค่700 บาทต่อเดือน
ครับ
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดก็นี่คือไซส์ประมาณ 3-4 เดือนนะครับตรงนี้ที่พี่เขาเพาะจากลูกเกิดนะครับเพื่อชำเอาไว้ครับตรงนี้ก็มีจำนวนที่เยอะมากนะครับเยอะมาก แล้ว นี่ครับคือ ไซส์นี้ครับคือไซส์ที่เขาเลี้ยงอยู่ประมาณ 5-6 เดือนนะครับจากลูกเกิดนะครับเห็นไหมครับคือการเลี้ยงปลาสลิดนะครับการเพาะชำปลาสลิดคือได้ผลแล้วก็ได้อัตราลูกที่โตไวแล้วก็โตตามวัยจริงนะครับตรงนี้ก็คือจากพี่เขาเพาะจากลูกเกิดมานะครับก็นำมาเลี้ยงมาขยายทั้งลงบ่อกระชังก็ดีก็เอาที่เหลือนำไปลงบ่อปูนนะครับตรงนี้
ก็มีทางชาวบ้านแล้วก็น้องๆจาก สัตวบาลที่ผมทำงานอยู่ด้วยก็เริ่ม มาดูมาสนใจมาเลี้ยง
มาศึกษามาเรียนรู้กับพี่ใช่ไหมครับ
ครับผมก็เริ่มมาใช่ครับส่วนมากจะเป็นไซส์ใหญ่ขายดีกว่าครับ
ไซส์ใหญ่ขายดีกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าไซส์ใหญ่คือ
ขายดีกว่าฮะ ไปเลี้ยงอีกนิดเดียวแป๊บเดียว
ไม่ได้เดียวก็สามารถขายได้เลยใช่ไหมครับ
ต่อครับผมขายได้เลยว่าผมก็ทำแล้วมันประสบความสำเร็จก็โอเคนะครับ
ก็คือแม่พันธุ์ผลิตให้ลูกเยอะไหมครับ
โอ้ให้ลูกเยอะเลยครับ
เยอะเลยเนาะ
ครับผม
ก็หลักหนึ่งก็ 3-4 พันตัวได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ต่อหนึ่งแม่นะครับตรงนี้ก็นำมาเพาะนำมาขยายพันธุ์ต่อแล้วก็นำจำหน่ายส่งขาย
ครับผม ใช่ครับพี่ ครับ
ที่เหลือก็เก็บไว้เลี้ยงเองไปบางส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมเมื่อเราเพาะในบ่อวงปูนใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่แคบ พื้นที่เป็นน้ำน้อยถ้าเกิดเราไปโรยอาหารหรือให้อาหารมากเกินไปเนี่ยน้ำจะเน่าจะทำให้ปลาสลิดเกิดร่วงตายแล้วพืชหญ้าขี้ตะไคร่ที่เราไปหมักบ่มมากก็จะทำให้น้ำเน่าได้เสียง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีการให้อาหารครับคือนี่ที่ผมแนะนำไปก็คือการเจาะขันนะครับเป็นพื้นที่กว้างๆนะครับเราจะมีอาหารลูกปลาไว้อ่อนก็ดีอาหารผงอาหารเม็ดอะไรก็ดีครับเราสมควรนำมาหยอดในขัน
ใช่ครับ ใช่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอาหารที่เขากินเหลือกินอะไรจะไม่ตกลงก้นบ่อ
ใช่ครับ
ทำให้เกิดน้ำเน่าเขาจะเข้ามาเก็บกินในนี้
ครับ
เมื่ออาหารที่เราใส่ไปเนี่ยเกิดการเน่าเราก็ค่อยยกมาแล้วเราก็เททิ้ง
เททิ้ง
แล้วเราก็อาหารชุดใหม่มาใส่ได้ตรงนี้ครับ
ใช่ ครับพี่
ลูกปลาจะเข้ามากินด้านข้างนี่คือลดอัตราน้ำเน่าหรืออัตราล่วงตายของลูกปลาได้
ใช่ ช่วยได้เยอะเลยครับ
นี่คือการยืนยันนะครับ
ประสิทธิภาพนี้เกิน 100%
เกิน 100% ครับเกิน
ครับ
100% ครับก็คือใบหนึ่ง20 บาท
ใช่
สามารถเลี้ยงลูกปลาได้เป็นแสนตัว นี่คือ ข้อมูลจริงนะครับตรงนี้
ถ้ามีเพื่อนๆน้องๆสนใจอย่างเงี้ย หรือจะมีคอร์สอบรมหรือว่าจะเปิด ให้ไป เรียนรู้
ที่ได้มีการขยายความรู้ในการเลี้ยงปลาสลิดมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
ผู้เลี้ยงก็เริ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็ผู้สำเร็จตอนนี้ที่เปิดฟาร์มอย่างพี่เนี่ย
ครับ
ที่มาเรียนรู้จากทางฟาร์มเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับ
ในหลายจังหวัดแต่คราวนี้ ก็มีเสียงตอบรับมาว่าเมื่อไหร่พี่จะจัดอบรมอีก
ใช่ครับ
ก็จริงๆแล้วก็จะมีโครงการจัดอบรมนะครับในเร็วนี้
ครับ
ก็จะมีคอร์สใหญ่คอร์สพิเศษนะครับคือเป็นคอร์สเต็มเลยคอร์สมาตรฐานเลยคือมีจากเจ้าหน้าที่กรมประมงนะครับเข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับเจาะจงเรื่องปลาสลิดอย่างเดียวนะครับ2จะมีผู้เลี้ยงนะครับจากบ่อจริงจากบ่อจริงที่มีประสบการณ์เลี้ยงมา
ครับ
30-40 ปีเลี้ยงบ่อดิน
ครับ
50 ได้100ได้เนี่ยจะเข้ามาให้ความรู้ในส่วนที่ 2 3ในส่วนของผมเองตอนนี้ก็จะเป็นในคอร์สของบ่อปูนบ่อผ้าใบตรงนี้สามารถเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมได้แล้วก็4จะมีจากผู้รับซื้อปลาสลิดหรือผู้รับซื้อปลาเป็นการมาบอกการตลาดราคาแล้วก็ว่าตอนนี้ปลาสลิดเราเนี่ยเริ่มมีความต้องการของต่างประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับนี้
ครับพี่ ครับ ครับ
ก็เลยทางฟาร์มก็เลยจะจัดอบรมคอร์สใหญ่อบรมในวันที่ 18 สิงหา
18 สิงหาครับผม
ณที่ฟาร์มปลาสลิดราชบุรีนะครับตรงนี้ก็จะอบรมตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย
ครับ
4 โมงนะครับ ทุกอย่างจะจัดเป็นคอร์สมาตรฐานคอร์สเต็มคือผู้ที่เข้ามาศึกษาเนี่ยจะได้ความรู้ทั้งหมดเลยตั้งแต่การเลี้ยงบ่อปูนบ่อดินการตลาดการแปรรูปนะครับนี่แบบความรู้แบบเต็มหลักสูตรเลยครับแต่คอร์สนี้ที่จัดผมต้องเกริ่นนิดนึงเพราะว่าการที่ผมจัดอบรมคอร์สใหญ่เนี่ยจะต้องเชิญในหลายหน่วยงานมาเข้ามาร่วมเข้ามาประชุมตรงนี้จากเคยจัดฟรีมาในทุกปีนะครับปีนี้ก็คือขอเก็บค่าสมัครนิดนึง
ครับ ครับ ครับ
แต่ไม่ได้เยอะก็คือจะได้ความรู้เต็มเลย จาก มุมมองหลายๆมุมมองจากกรมประมงก็ดีจากผู้เลี้ยงจริงก็ดีจากการตลาดดีแล้วก็บ่อปูนแล้วก็การแปรรูปตัวนี้จะครบจบในหลักสูตรภายในวันเดียวซึ่งเป็นคอร์สเต็มที่ผมอยากเรียนเชิญทุกๆคนเข้ามาอบรมมากเพราะความรู้แบบทฤษฎีแบบเจ้าที่กรมประมงจังหวัดนะครับมาเจาะจงเลยผู้เลี้ยงจริงคือสภาพดินฟ้าอากาศโลกก็จะเข้ามาสอนเราผู้รับซื้อพันธุ์ปลาหรือซื้อปลาสลิดส่งออกก็จะเข้ามาบอกว่าการตลาดปลาสลิดเป็นยังไง
ครับ ครับ
ราคาตลาดตอนนี้เป็นยังไงการรับซื้อแบบไหนตอนนี้ก็จะมีเข้ามา
อืมครับพี่
ครบเลยครับตรงนี้ ก็ add ไลน์เข้ามานะครับ add ไลน์เดี๋ยวโทรมาถามมาสมัครได้ครับตรงนี้
ตรงนี้พี่จำกัดจำนวนคนหรือเปล่าครับ
ก็รับเพียงแค่100ท่านเท่านั้น 100ท่านในคอร์สนี้ครับ
100 ท่านนะครับพี่ ครับผม
ก็ตอนนี้ก็มีผู้สนใจนะครับที่จะเข้ามาสมัครก็มีจำนวนหนึ่งแหละก็อยากเรียนเชิญนะครับผู้ที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาสลิดแบบคอร์สเต็มคอร์สใหญ่ครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าปลาสลิดเนี่ย
ครับผม
ความรู้ที่เปิดกว้างยังมีน้อยนะครับแต่คอร์สนี้จะเป็นคอร์สเต็มจริงๆที่ผมรวบรวมความรู้ทุกอย่างสามารถเลี้ยงปลาสลิดได้ทุกบ่อทุกสภาพน้ำทุกสภาพพื้นที่ตอนนี้จะมีผู้ให้ความรู้แบบเจาะจงประเด็นมาให้มาสอนแบบเพื่อนๆแบบว่าถึงพริกถึงขิงเลยครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ การคอร์สจัดอบรมนะครับในวันที่18 สิงหาคมนะครับเดือนหน้านี้ครับเวลาบ่ายโมงนะครับตรงนี้ก็สามารถสอบถามหรือสมัครได้ที่เบอร์โทร 0896142424 นะครับหรือ add ไลน์มาได้ครับตรงนี้ครับ อบรมณบ้านฟาร์มปลาสลิดบ่อปูนะครับราชบุรีบ้านเลขที่356หมู่5ตำบลเจดีย์หักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับถ้าที่มาไม่ถูกก็ปักหมุดที่ Google ได้เลยครับบ้านฟาร์มปลาสลิดบ่อปูราชบุรีครับก็จะขึ้นครับ ก็เลยอยากเชิญชวนนะครับเพื่อนๆที่มีพื้นที่ว่างหรือมีบ่อน้ำบ่อดินบ่อปูนก็ดีครับเชิญชวนนะครับให้มาเลี้ยงปลาสลิดเพราะว่าปลาสลิดเป็นปลาเศรษฐกิจครับที่เพาะง่ายเลี้ยงง่ายดูแลง่ายแล้วก็ต้นทุนต่ำนะครับตอนนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดสูงมากแม้กระทั่งลูกพันธุ์ปลาพ่อแม่พันธุ์ปลาครับรวมถึงตลาดการแปรรูปนะครับตรงนี้ก็มีความต้องการของตลาดสูงนะครับสำหรับผู้ที่นะครับอยากมีรายได้เสริมหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาครับก็ลองเข้ามาศึกษาครับเข้ามาดูได้ที่ฟาร์ม2ที่นี้ครับคือบ้านฟาร์มปลาสลิดบ่อปูราชบุรีนะครับหรือที่ BAK ฟาร์มนะครับลูกฟาร์มผมนะครับ ฟาร์มปลาสลิดราชบุรีเหมือนกันนะครับตรงนี้
ครับ
ก็อยากให้เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้กันครับเพราะว่าผมเลยเห็นแล้วว่าปลาสลิดเนี่ยเป็นปลาเศรษฐกิจที่ดีจริงๆครับแล้วก็เลี้ยงง่ายเพาะได้จริงผู้ประสบความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างเยอะยิ่งขึ้นนะครับขอขอบคุณนะครับช่องอ้ายขุนดอน Channel นะครับที่เป็นสื่อกลางนะครับบอกต่อความรู้ดีๆครับตรงนี้ให้กับหลายๆท่านที่ต้องการมีรายได้เสริมมีอาชีพเสริมที่ดีครับอาชีพปลาสลิดก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่สร้างรายได้ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ